สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Mobile Mindset วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนกลับไปสู่ตำนานแห่งวงการสมาร์ทโฟน ที่หลายคนยังคงจดจำได้ดีนั่นก็คือ Nokia N แปด โทรศัพท์ที่เคยสร้างชื่อเสียงให้กับ Nokia อย่างยิ่งใหญ่ และเป็นหนึ่งในรุ่นที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของมือถือทั่วโลก ถึงแม้มันจะเปิดตัวมานานแต่ความลับและเสน่ห์ของมันยังคงน่าหลงใหลไม่แพ้สมาร์ทโฟนยุคใหม่เลยทีเดียว เริ่มจากดีไซน์ที่ถือว่าล้ำยุคในสมัยนั้น Nokia N แปด มาพร้อมบอดี้อลูมิเนียมแท้ทั้งเครื่อง ให้ความรู้สึกแข็งแรงทนทานแต่ยังคงความสวยหรู มีให้เลือกหลายสีที่สะท้อนความเป็นตัวตนของผู้ใช้ หน้าจอ AMOLED ขนาด สามจุดห้า นิ้วความละเอียด สามร้อยหกสิบ by หกร้อยสี่สิบ พิกเซล แม้จะไม่ใหญ่เท่ามือถือปัจจุบัน แต่ในยุคนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในจอที่สวยที่สุด สีสันสดใสและให้มุมมองที่ยอดเยี่ยม สิ่งที่ทำให้ Nokia N แปด กลายเป็นตำนานคือเรื่องของกล้อง กล้องหลักความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลพร้อมเลนส์ Carl Zeiss และแฟลชซีนอนระดับโปรซึ่งถือว่าเหนือชั้นมากในยุค สองพันสิบ กล้องตัวนี้สามารถถ่ายภาพได้คมชัด รายละเอียดชัดเจน และให้สีสันที่เป็นธรรมชาติ แม้แต่กล้องมือถือยุคใหม่บางรุ่นยังต้องยกนิ้วให้ N แปด ยังสามารถถ่ายวิดีโอระดับ เอช ดี ได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้มันกลายเป็นมือถือที่ช่างภาพหลายคนหลงรัก ในด้านระบบปฏิบัติการ Nokia N แปด มาพร้อมกับ Symbian ยกกำลัง สาม ซึ่งเป็นระบบที่ออกแบบมาให้ใช้งานได้อย่างง่ายดายและลื่นไหลในยุคนั้น อินเทอร์เฟซเรียบง่ายและตอบสนองได้ดี มีหน้าจอหลักที่ปรับแต่งได้รวมทั้งรองรับแอปพื้นฐานอย่าง Facebook YouTube และเกมชื่อดังในยุคนั้นมากมายถึงแม้มันจะไม่ได้ล้ำเหมือน Android หรือ iOS ในปัจจุบันแต่ในเวลานั้นมันคือสุดยอดนวัตกรรมที่ทำให้ผู้ใช้รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้สัมผัส และความลับที่หลายคนอาจไม่รู้คือ Nokia N แปด คือหนึ่งในสมาร์ทโฟนเครื่องแรกที่รองรับการเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ และ ยู เอส บี on the go ซึ่งสามารถต่อเข้ากับทีวีหรือแฟลชไดรฟ์ได้โดยตรง ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ล้ำมากในยุคนั้น รวมทั้งยังมีระบบเสียง Dolby Digital